อ่ะเดี๋ยว ผมจะมาเล่นไมค์กลให้ดู
ครับ
โอเคนะครับอย่าง ผมแนะนำตัวก่อนผมชื่อบอย
ครับ
พี่ชื่อ
ปอนครับ
พี่ปอน พี่ปอนเคยดูมายากลแบบใกล้ๆมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
ไม่เคย
โอเคพี่ปอน พี่ปอนเล่น Facebook ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ปอนเคยเห็นเวลาคนแชร์ใน Facebook หรือเปล่าครับอย่างเช่นทายนิสัยจากราศีเกิด
ครับ
ทายนิสัยจากกรุ๊ปเลือด
ครับ
โอเคนะครับ
ครับ
เดี๋ยวคราวนี้ผมจะ มีรูบิกของผมมันจะมีสีอยู่6สี6ด้าน
อือฮึ
เดี๋ยวผมจะให้พี่ชอบเลือกหนึ่งสี สีที่พี่ชอบ
อือฮึ
สมมุติพี่ชอบสีน้ำเงิน
อือฮึ
เอาสีน้ำเงินวางไว้ด้านบน
อือฮึ
แล้วเอามือปิดไว้
ครับ
โอเคนะครับ
โอเค
เดี๋ยวผมจะหันหลังพี่ทำเสร็จแล้วบอกผม
โอเค
โอเคนะครับ
ได้
ทำเสร็จแล้วสะกิดบอกผมก็ได้ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
โอเค ผมว่า พี่น่าจะชอบสีเขียว ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
โอเคอันนี้สังเกตไม่ยากเพราะว่าสีเขียวอ่ะผมเห็นจากแว่น
อา
พี่ใส่แว่นสีเขียวน่าจะชอบสีเขียว
อะฮะ
แต่คราวนี้ลองใหม่เอาสีที่พี่ไม่ชอบแล้วกัน โอเคครับเสร็จแล้วสะกิดผมนะครับ เป็นสีที่พี่ไม่ชอบ
ใช่
โอเค น่าจะสีแดง Perfect เอานี้ดีกว่า เมื่อกี้ผมเห็นพี่ ถือมือถือ
ครับ
ผมขอยืมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเค มันเป็นแบรนด์ที่คนใช้กันอยู่แล้ว iPhone ส่วนใหญ่คนใช้
อ่าฮะ
iPhone
อ่าฮะ
โอเค พี่สังเกตเห็น Apple ไหมครับ
เห็น
เห็น Apple โอเค
สิ
เดี๋ยวคราวนี้ ถ้าผมจะเลื่อน Apple ของพี่เนี่ย มือถือของพี่เนี่ย เลื่อนจาก Apple มาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้
อือฮึ จะทำได้ไง
ดูดีนะครับ ผมจะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้ พี่ลองดู
นี่มือถือผมนะ <laughs> คุณใจเย็นๆ
ลองรูดดู
เดี๋ยวผมขายไม่ออก
โอเค โอเค เดี๋ยวทีนี้ผมจะเลื่อนจากตรงนี้กลับไปที่เดิม
อ่าฮะ
โอเคครับ ดูดีครับ
ไอ้ยะ
เนี่ยครับ
สุดยอดสุดยอด
โทษนะครับ ปกติเคยดูมายากลแบบใกล้ๆมาก่อนไหมครับ
ยังค่ะ
ไม่เคยเลย ปกติดูแบบไหนครับเนี่ย
ก็ดูจะดูแบบอยู่ไกล
ดูไกลๆเหมือนพวกมายากลเวที
ๆใช่ค่ะ
โอเค แต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะเล่นมายากลใกล้ๆให้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวผมแนะนำตัวก่อนผมชื่อบอยนะครับ
ค่ะ
ชื่อคุณจ๋า
จ๋าค่ะ
โอเค คุณจ๋า ผมมี คนง่ายๆครับ แหวน คือกลนี้ผมรู้วิธีเล่นตอนอนุบาล 3ให้สังเกตที่แหวนนะครับดูดิ
ค่ะ
ผมถอดแหวนมาก่อน พอผมโยนแบบนี้
อ้าว
กลับไปอยู่ที่เดิม มองทันไหมครับ
ไม่ทัน
โอเค แหวนอยู่นิ้วอะไรครับ
นิ้วนาง
ช่วยจับปลายนิ้วนางให้ผมหน่อย
ไอ้อยู่ได้ไง
อยู่นิ้วก้อย
จับแหวนได้ไหม
ตรวจได้ครับ ตรวจสอบได้ครับ
อ๋อมันไปอยู่ได้ไงอ่ะ
ปกติแล้วเนี่ย ถ้าคุณจ๋าจะถอดแหวนถอดยังไงครับ
ใส่รองเท้านี้ ดึงออกมา
ดึงแบบนี้ โอเค จับมือผมให้หน่อย โอเค ดูนี้ครับ เวลาผมถอดแหวน ผมถอดแบบนี้
อุ้ย ทำได้ไงอ่ะ
ตรวจดูได้ ตรวจดูได้ มันดึงไม่ออกใช่ไหม
ใช่ ทำไมอ่ะพี่ทำไงอ่ะ
คือ นิ้วผมเป็นนิ้วพิเศษครับ
แล้วทำของหนูได้ปะ
อะไรนะครับ
ทำให้ของมันหายไปได้ปะ
เดี๋ยวผมทำอย่างอื่นให้ดูดีกว่า
โอเค
โอเค เดี๋ยวผมสอนให้ เมื่อกี้มันจะหลุดออกมาใช่ไหมครับ ก่อนอื่นต้องวอร์มชูมือซ้ายมาครับ ชูมือซ้าย วอร์มนิ้วก่อน โอเค แล้วทำแบบนี้ แบบนี้ครับ
ไม่เอา ทำไม่ได้
คุณจ๋าทำได้ผมพูดจริง ลองดู ไม่เจ็บครับปลอดภัย
ไม่เอา
จริงๆ
ไม่เอากลัว
โอเคเอาแบบนี้ดีกว่า คุณจ๋าอาจยังไม่คุ้นเคยกับผมเลยอาจไม่กล้าให้จับนิ้วจับมือ
ไม่ใช่เพราะมันหักอ่ะ
จริงๆไม่เจ็บถ้าเจ็บผมไม่เล่นหรอกครับ อย่าเก่งนะครับอย่าเก่ง
เฮ้ยทำไมทำได้อ่ะ
รู้สึกอะไรไหมครับ
ไม่
บอกแล้วไม่เจ็บ
เฮ้ยทำไมทำได้อ่ะ
แต่ว่าแบบนี้ดีกว่า คุณจ๋าเคยใช้ไหมขัดฟันไหมครับ
เคยค่ะ
โอเค แต่ผมมีไหมขัดฟัน นี่นะครับดูดิ ไหมขัดฟันเนี่ย บางทีถ้าผมจะยกตัวอย่างมันก็เหมือนเป็นประมาณว่าความรู้สึกของคนหนึ่งคนคนสองคนดูดีครับ
ค่ะ
บางทีเนี่ยเจออุปสรรคเนี่ยมันก็เกิดการบั่นทอน
ค่ะ
เรื่อยๆแต่ดูนี้ครับบางทีอุปสรรคเนี่ย หลายๆอันเนี่ย มารวมกัน
ค่ะ
อาจจะเสี่ยวนิดนึงนะครับ ดูนี้ครับ มารวมกัน โอเค นี่นะครับ ผมเอาเนี่ย มาแปะไว้ตรงนี้
ค่ะ
แปะไว้ตรงนี้ นี่นะครับ
ค่ะ
มันจะล็อกติดไปอยู่
ค่ะ
แต่ทีนี้คุณจ๋าครับช่วยจับไหมปลายไหมข้างนี้ผมหน่อย จับไว้แน่นๆนะครับจับไว้แน่นๆเลยล็อกแน่นๆนะครับค่อยๆดึงออก
เฮ้ยมันติดกันได้ไงอ่ะ เฮ้ยมันติดกันได้ไงอ่ะ ทำได้ไงอะคะ
แมจิกครับ
ฮะ
มายากลครับ
มายากล เก่งค่ะ
พวกเรานี้เคยดูมายากลแบบใกล้ๆมาก่อนไหมครับ
ไม่
ไม่เคยเลย
ค่ะ
แล้วเคยดูตามทีวีหรือ YouTube บ้างไหม
อ่า
เคยใช่ไหมโอเค เดี๋ยวคราวนี้ เคยเล่นไพ่ไหม เคยปะโอเค แต่คราวนี้ เลือกหนึ่งใบใบไหนก็ได้
อ่ะ
คนเดียว
เอาอันนี้
โอเคช่วยกันจำช่วยกันจำ อ้าวโอเค ช่วยกันจำ จำได้ยังครับ
ครับผม
โอเควางไว้แบบนี้ โอเคแต่คราวนี้ ใช่ใบที่เลือกไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ได้อำนะ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้อำนะโอเคซันแบมือพี่หน่อย โอเคคราวนี้บิวเอามืออีกข้างหนึ่งปิดไว้ โอเคปิดไว้ปิดไว้ นึกถึงใบที่เลือก เปิด
เว้ย เราไปเรียนมายากลมาเนี่ย
แต่ว่าคราวนี้เอาใหม่ แป๊บหนึ่ง โอเค ดูดิคราวนี้เลือกหนึ่งใบครับ ใบไหนก็ได้ โอเคแล้วก็ช่วยเซ็นชื่อพี่หน่อย
ขอเซ็นบ้างเลย
เซ็นทั้งคู่เลยเซ็นทั้งคู่เลย เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย
โอเค ขอให้คืน นี่นะครับโอเคเดี๋ยวคราวนี้ ซันช่วยดันไพ่เข้าไปในกองเลยครับ โอเคดูดีครับตอนนี้ใบที่ซันเลือกจะอยู่ในกองตรงไหนสักที่หนึ่งแหละเมื่อกี้เราเสียบเข้ามาใช่ป่ะโอเคคราวนี้ โอ้ เลือดไม่เดินครับเนี่ยหนังยางรัดแขนพี่ฝากถือก่อน พี่จะเอาหนังยางนี้นะครับดูดี มัดเข้าไปอยู่ข้างใน มัดสำรับไพ่ไว้อยู่ ดูดีนะ มันจะล็อกติดกันลองดึงดูลองดึงดูมัดแน่นปะ ลองดึงดู แน่นใช่ไหมครับโอเค ดูดีนะ พี่เอานิ้วเนี่ย มันจะหายไป
แล้วยางอะพี่
แต่ที่มันหายไปเนี่ย มันหายไปมัดไพ่อยู่หนึ่งใบ ลองเปิดดู ดูดิใบนี้มันมีใบเดียวในโลกใช่ไหมครับ ถูกต้องนะครับโอเคดูดิพี่จะเอาใบนี้ สอดไปในกอง ข้างล่างไม่ใช่นะครับ ข้างบนก็ไม่ใช่ ช่วยความให้พี่หน่อย โอเคดูดิ จะขึ้นมาอยู่ข้างบน ดูใหม่ช้าๆดูใหม่ช้าๆ ดันเข้าไปดันเข้าไปครับดันเข้าไป ลองเปิดดู
ผีหลอกแล้ว
ดูดีนะ นี่นะครับแหม่มดอกจิก เดี๋ยวคราวนี้พี่จะให้บิวเนี่ยช่วยดันไพ่เข้าไปในกองเร็วๆครับ ที่ระลึกครับ